โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานโดยนายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย หนึ่ง นายวิทยาเอี่ยมทุเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง สอง นางสาวธัญทิพย์บานเพียร ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นางภัทรพรอนากูลวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สี่ นางประดินดาอินยา ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ห้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรพินสารีบุตร ครูชำนาญการพิเศษ หก นางพัชรพรแรมนิน ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เจ็ด นางนินัญญามูลงาม ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ แปด นางวีนัสสิงห์เถิน ครูชำนาญการ เก้า นางจิรติพรวีรวิศกุล ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สิบ นางสาวจิรชยาปัญญานาค ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สิบเอ็ด นางกัญญกรน้อยเรือง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สิบสอง นางสาวมัญชุริกาธรรมวงศ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิบสาม นางสาวกนกวรรณพุ่มศิริ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สิบสี่ นายสมภพนินจันทร์ เจ้าพนักงานธุรการ การดำเนินงานโครงการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุงได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นำมาตรฐานและตัวบ่งชี้ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ เขตพื้นที่การศึกษา ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษามาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดเป็นมาตรฐานของสถานศึกษา สอง กำหนดมาตรฐานและตัวบ่งชี้ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนและเขตพื้นที่เป็นแนวทาง สาม กำหนดค่าเป้าหมายสำเร็จตามประเด็นการพิจารณาของแต่ละตัวบ่งชี้ สี่ จัดทำมาตรฐานการศึกษาทั้งสองระดับ เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า ประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ องค์ประกอบที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลจริง คือสำรวจสภาพชุมชน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อจะได้นำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย สอง นำปัญหาและความต้องการมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย โดยแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมกันกำหนด สาม กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรให้สอดคล้องกับโครงการ สี่ นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ ห้า จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติ และเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่สาม วิธีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน นำโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานสถานศึกษามาดำเนินการ โดยใช้กระบวนการต่างๆให้ครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การพัฒนาบุคลากร ตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด องค์ประกอบที่สี่ การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพ โดยให้คณะกรรมการดำเนินการติดตามความสำเร็จ ทั้งระดับบุคคลและสถานศึกษา รายงานผลและนำผลการติดตามมาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงและพัฒนาในปีต่อไป องค์ประกอบที่ห้า การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานรายชั้นเรียนทั้งสามมาตรฐาน องค์ประกอบที่หก การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน นำผลการประเมินมาสรุป และจัดทำรายงานประจำปี เสนอให้คณะกรรมการให้ความเห็นชอบ แจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบ ผ่านการประชุมผู้ปกครอง และเผยแพร่สู่สาธารณชน ผ่านเว็บไซต์ของทางโรงเรียน จากการดำเนินงานทำให้ได้รับผลและรางวัลดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สอง โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรจากสพป.ตากเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาสูงขึ้น สาม ปีการศึกษาติดต่อกัน สาม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรจากสพป.ตากเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับเก้าของเขตพื้นที่ สี่ โรงเรียนได้รับการรับรองจากกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด รับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ห้า โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชยจากศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษานครสวรรค์ จากการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ระดับภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา หก โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศจากเทศบาลตำบลบ้านตาก การประกวดกระทงสวยงามประเภทอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ตามโครงการสืบสานงานประเพณีต้นกำเนิดกระทงสาย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากเทศบาลตำบลบ้านตาก การประกวดกระทงสวยงาม ประเภทประชาชนทั่วไป เก้า โรงเรียนได้ผ่านการรับรองการประเมินเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดี จากสำนักทันตสาธารณสุข กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สิบ โรงเรียนได้ผ่านการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุข สิบเอ็ด โรงเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง หนึ่ง การประกวดแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง การประกวดแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก